สวัสดีครับ วันนี้เชฟออฟมาชวนทำแซนด์วิชง่ายๆสไตล์เชฟออฟกันนะครับ แซนด์วิชเป็นอาหารเช้าที่ง่ายๆอีกเมนูหนึ่งที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำนะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเนื้อสัตว์ตามชอบเลย วันนี้เชฟจะใช้เป็นเบคอนไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอกนะครับ ส่วนผักก็ตามที่เรามีในตู้เย็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดหอมแครอทกะหล่ำหัวใจกะหล่ำม่วงก็สามารถทำได้ถึงแต่ถ้าไม่มีมีแค่ผักกาดหอมอย่างเดียวก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แต่ที่สำคัญจะต้องมีมายองเนสกับซอสพริกด้วยนะครับ เพราะว่า2อย่างนี้ถือเป็นตัว ชูรสสำหรับ แซนด์วิชของเราเลยนะครับ ทำง่ายๆเลยครับ วางแผ่นขนมปังลงไป ใส่มายองเนสหน่อยนึง ใส่ผักตามชอบ แล้วก็วางเนื้อสัตว์ตามที่เราชอบ แล้วก็โรยด้วยซอสพริกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ประกบกัน จะทำกี่ชั้นก็แล้วแต่เลย เอาตามที่เราสะดวกครับผม อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมช่องสัญญาการันตีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสัญญาการันตีด้วยนะครับ